สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬากันก่อนนะครับ วันนี้เป็นเวอร์ชันสั้นเนื่องจากคนอ่านมีธุระนะครับ ไปดูคริกเก็ตกันก่อนนะครับ อังกฤษกับเวสต์อินดีสในวันแรกอังกฤษตี 258 ออก 4 นะครับ ก็โอลิโป๊ปตี 91 ไม่ออกนะครับ ก็เป็นวันที่ดีสำหรับอังกฤษนะครับในการแข่งขันในวันแรก ฟอร์มูล่าวันนะครับ มีการยกเลิกสนามที่ US เม็กซิกันและบราซิเลียนกลางปีในปี 2020 นี้นะครับ ก็สนามที่เข้ามาแทนนะครับก็คือโนเบิร์กลิงในเยอรมนี อิโมลาในอิตาลีนะครับ และก็ครั้งแรกที่สนามปอร์ติเมาในประเทศโปรตุเกสนะครับ ก็รอติดตามรายละเอียดต่อไปแต่อย่างน้อยมี 13 สนามแล้วในฤดูกาลนี้นะครับ ก็อิโมลา ก็คุ้นๆกันดีโนเบิร์กลิงก็หายไปหลายปีอยู่นะครับที่สลับจากกับฮอกเกนไฮมริงในอดีตแต่หลังจากนั้นก็คือฮอกเกนไฮมริงเป็นหลักนะครับ นักปั่นจักรยานคนพิการชาวอิตาลีอเล็กซ์ ซานาดีก็กลับไปอยู่ที่ ICU ใหม่ด้วยสภาพร่างกายที่ ไม่เสถียรนะครับ ก็คือเขาเป็นนักขับฟอร์มูล่าวันมาก่อน แต่ว่า ไปประสบอุบัติเหตุเป็น แล้วก็พิการเสร็จแล้วก็ไป แข่งวีลแชร์จักรยานวีลแชร์ต่อ แต่ว่า สภาพที่เขาโคม่าอยู่ตอนนี้เมื่อตั้งแต่วันที่ 19 นะครับ ก็ยังไม่หายดีนะครับ ที่อเมริกานะครับ ก็ทีมโตรอนโตบลูเจสจะเล่นเกมในบ้านที่เมืองบัฟฟาโล นะครับ โดยที่ก็เป็นการเจรจากันระหว่างทีมกับทีมฟาร์ม ทีมรองของตัวเองนะครับ ที่อยู่ในเมืองนั้นทำให้โตรอนโตนั้นมีบ้านอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ทำให้เพิ่มทีมที่เล่นในนิวยอร์กมาอีกหนึ่งทีม นิวยอร์กยังกี้ส์ก็ได้ประโยชน์นะครับ เดินทางใกล้ขึ้นมาหน่อย ฟุตบอลใน วันนี้นะครับ ผล ตอนที่อัดเทปอยู่ผลการแข่งขันวันศุกร์ยังไม่ออกนะครับ โอเค อิตาลีนะครับ ก็เบชากับปาม่า สี่ทุ่มสิบห้า คู่นี้ ก็ให้ทีมเยือนลูกหนึ่งนะครับ เจโนกับอินเตอร์ตอน เที่ยงคืนครึ่ง คู่นี้ ให้เจ้าบ้านลูกหนึ่งส่วนนิดนึงนะครับ นาโปลีซาซูโอโลคู่นี้ให้เจ้าบ้าน2ลูก ตี 2:45 นะครับ โปรตุเกสมีบาวิสต้ากับริโออาฟ ตีหนึ่งนะครับ พร้อมกับมาริติโมกับฟามาริซาว เบนฟิก้าสปอร์ติ้งดาร์บี้แมตช์ตี 35 อีกคู่ก็ใหญ่บราก้ากับปอร์โตนะครับ แล้วก็ออสเตรเลียจะมีเวลลิงตันกับอเดเลดบ่าย2แล้วก็เมลเบิร์นวิกตอรี่กับเวสเทิร์นยูไนเต็ดตอน 4:35 น.นะครับ ตุรกีก็เตรียมจะปิดฤดูกาลแล้วนะครับ ไปที่ออสเตรเลียสักนิดหนึ่งนะครับ ออสเตรเลียฟุตบอลผลเมื่อวานนี้ก็เป็นซิดนีย์ไจแอนท์ชนะริชมอนด์ 62-50 นะครับ วันนี้มี นอร์ทเมลเบิร์นนะครับชนะ2แพ้5เจอกับคาร์ลตันชนะ4แพ้3นะครับ 10:05 น.ที่แกบบาบริสเบนนะครับ ที่ซิดนีย์คริกเก็ตกราวด์เจ้าบ้านซิดนีย์สวอนส์ชนะ2แพ้5เช่นกัน เจอกับฮอว์ธอร์นชนะ3แพ้4นะครับ และก็ 4:40 น.นะครับพอร์ตอเดเลดนะครับชนะ 6 แพ้ 1 จ่าฝูงนะครับเจอกับเซนต์คิลดาชนะ 4 แพ้ 3 นะครับ ก็คิดว่าที่จะชนะก็มีคาร์ลตันฮอร์โฟนและก็พอร์ตอเดเลดนะครับ รักบี้ลีกก็นอร์ทควีนสแลนด์แพ้แมนลี่ 12-24 บริสเบนแพ้เมลเบิร์น 8-46 นะครับวันนี้เที่ยงที่เซ็นทรัลโคสต์นิวซีแลนด์นะครับชนะ 3 แพ้ 7 เจอกับซิดนีย์ชนะ 6 แพ้ 4 บ่าย 2:30 นะครับโครนูล่าชนะ 5 แพ้ 5 เจอกับเซนต์จอร์จชนะ 4 แพ้ 6 4:35 เป็นแคนเบรา ชนะ 6 แพ้ 4 เจอกับเซาท์ซิดนีย์ชนะ 5 แพ้ 5 นะครับนี่คือทั้งหมด แล้วก็ที่ออสเตรเลียก็ CC Mariners เสมอกับนิวคาสเซิล 0-0 สนามนี้ก็เปลี่ยนไปมานะครับ ที่เซ็นทรัลโคสต์ก็เดี๋ยวจัดรักบี้ลีกด้วยจัดฟุตบอลด้วยนะครับ ก็ในส่วนฟุตบอลนะครับเวลลิงตันเล่นที่แบงก์เวสต์สเตเดียมนะครับในพารามัตตาเจอกับอเดเลดนะครับเวลาบ่าย 2 4:35 ก็เมลเบิร์นดาร์บี้นะครับ ที่สนามเดียวกันนะครับเมลเบิร์นวิกตอรี่เจอกับเวสเทิร์นยูไนเต็ดนี่คือ ทั้งหมดของวันนี้เดี๋ยวข่าวกีฬาจะกลับมาเป็นปกติในวันอาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ ก็หวังว่าเนื้อหาน่าจะยังค่อนข้างชัดเจนนะครับก็พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ